ทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel Hero Channel.
สถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel ครับกับรายการนี้ข่าวความดี Talkกับผมเก่งไกรวิทย์นะครับวันนี้เราได้มีโอกาสต้อนรับคนที่มีความคิดที่ดีๆนะครับเรื่องนี้น่าสนใจมากครับเขาเป็น chairman ของบริษัทที่บอกว่าเป็นธุรกิจที่สร้างแรงบันดาลใจครับผมอยู่กับดร.เอกพล ณ สงขลา chairman จากบริษัท MTI ซึ่งย่อมาจาก Motivate Transform Inspire ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเก่งครับ
เอาละครับ
ครับ
แนะนำธุรกิจของท่านนิดหนึ่งครับน่าสนใจมากบริษัทที่ทำเรื่องธุรกิจสร้างแรงบันดาลใจเป็นยังไงครับ
ครับผมคือพวกเรานะครับก็มีความเชื่อว่าคนไทยเนี่ยมีศักยภาพมากเลยนะครับแต่ว่าศักยภาพของคนไทยเนี่ยฝังอยู่ข้างในนะครับคราวนี้คนไทยเรามองว่าเป็นคนรักสนุกครับอาจจะแบบไม่ได้ขยันแบบคนเยอรมันคนยุโรปอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าจะดึงศักยภาพเข้าไปเนี่ยบอกว่าให้ไปเข้าห้องเรียนเนี่ยคงไปได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะหาวิธีกุศโลบายทุกอย่างนะครับเพื่อให้คนไทยค่อยๆดึงศักยภาพออกมา วิธีนั้นเป็นยังไงก็คิดไปทีละอย่าง อย่างเช่นคราวนี้ที่เราจะมีก็เป็นการผสมผสานการพูดสร้างแรงบันดาลใจกับการแสดงดนตรีนะครับซึ่งมีความสุนทรีมากเพื่อที่จะดึงคนไทยเข้ามาสู่การขยายศักยภาพนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเป็นอะไรที่เป็นการเปิดประตูที่ดีมากๆเลยกับการขยายศักยภาพของคนไทยครับ
วัตถุประสงค์ที่มาวันนี้ก็คือมาเพื่อจะบอกว่ากำลังจะมีงานเป็นคอนเสิร์ต
ครับ ครับ
เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนไทย
ครับ
มาถึงงานเลยครับงานนี้มีความน่าสนใจอย่างไรแล้วก็มีการเตรียมความพร้อมมานานแค่ไหน
ต้องบอกอย่างนี้นะครับก็จะถามว่าเอ๊ะมันใช่คอนเสิร์ตหรือเปล่าเอ๊ะหรือว่ามันเป็นการพูดหรือเปล่าแต่จริงๆมันคือเป็นการผสมผสานนะครับเราต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกของโลกเลยก็ได้นะครับที่มีการเอา format การพูดสร้างแรงบันดาลใจนะครับกับการเล่นคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบมาผสมผสานร้อยเรียงกันอย่างบรรจงนะครับเพื่อให้ในเวลา3ชั่วโมงเนี่ยเป็นช่วงของพลังมากที่สุดนะครับเราบอกว่ามันคือทางลัดเข้าสู่มิติแห่งความยิ่งใหญ่ในตัวเราด้วยความสุนทรีและก็เสน่ห์ของเสียงดนตรีนะครับนั่นคืองาน The Symphony of Inspiration ครับ
เป็นทางลัดสู่ความสุขอย่างยิ่งใหญ่นี่น่าสนใจมากครับเป็นนิยามที่มอบให้กับงานนี้
ครับ ครับ
ชื่อว่างาน
The Symphony of Inspiration ครับของขวัญแห่งแรงบันดาลใจครับ
โอ้ของขวัญแห่งแรงบันดาลใจนะครับจัดขึ้นมาเป็นครั้งแรก
ใช่ โอเค คือว่าจัดขึ้นมาครั้งแรกในประเทศไทยเลยครับ แล้วก็เราได้ทดลองคอนเซปต์นี้เป็นครั้งแรกไปแล้วนะครับ เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาที่โรงละครอักษรา
ครับ
King Power นะครับ เสียงตอบรับดีมาก แต่ตอนอธิบายยากมาก ทุกคนจะถาม เอ๊ะมันคือคอนเสิร์ตหรือเปล่า ก็ไม่ใช่นะครับ แต่จริงๆ เรามีนักพูดสร้างแรงบันดาลใจคือดรเมลกิลนะครับ ท่านจะรู้จักกันในนามของผู้แต่งหนังสือชื่อ The Meta Secret เป็น International Bestseller นะครับขายประมาณ
ครับ
3 ล้านเล่มนะครับ และนอกจากนั้นก็ยังเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ top 17 ของโลกนะครับ ได้รับการยอมรับจากมูลนิธินโปเลียนฮิลนะครับ นอกจากนั้นครับยังเป็นคนที่เสียงหล่อมากครับ จนบอกว่าดรเมลกิลเนี่ยเป็น the man with $1 billion voice นะครับ มูลค่าของเสียงอย่างเดียวก็พันล้านแล้วนะครับ ก็เลยจับมาองค์ประกอบร้อยเรียงกันครับว่าถ้านำการพูดสร้างแรงบันดาลใจจากคนที่มีเสน่ห์บนเวทีอย่างมาก ผสมผสานกับดนตรีนะครับร้อยเรียงอย่างบรรจงเนี่ยเขาจะไม่ได้เฉพาะแรงบันดาลใจ เวลามันลึกเข้าไปมันจะซึมลึกเข้าไปถึงข้างในนะครับแล้วก็อยู่คงนาน เปิดประตูสู่มิติแห่งความยิ่งใหญ่ในตัวเรานะครับในเวลา 3 ชั่วโมง นั่นคือจุดกำเนิดครั้งแรกของโลกเมื่อเดือนมิถุนาที่ผ่านมาครับ
เดือนมิถุนายนปี 2557 ที่ผ่านมา
57 ใช่
ได้มีการเรียนเชิญดร.เมลกิล
ครับ
โดยทาง MTI หรือว่า Motivate Transform Inspire บริษัทที่ทำธุรกิจเพื่อสร้างแรงบันดาลใจเป็นเป้าหลัก
ครับใช่ครับ
เรียนเชิญมาจากที่ไหนอย่างไรทำให้คนไทยทั้งประเทศได้รู้จักกับดร.เมลกิลอีกนิดนึง
ครับได้ครับดรเมลกิลเนี่ยเป็นชาวอเมริกันสิงคโปร์เชื้อสายอินเดีย
ครับ
<laughs> อเมริกันสิงคโปร์เชื้อสายอินเดียนะครับ เพราะนั้นเขาจะมี base อยู่แทบทุกทวีปเลยนะครับ ก็เป็นผู้ที่เป็นนักจิตวิทยาชั้นนำของโลกนะครับ เป็นผู้ที่มีความรู้เรื่องของการสร้างชัยชนะระดับจิตใต้สำนึก เป็นผู้ที่พูดเก่งมาก เป็นผู้ที่เขียนหนังสือเก่ง แล้วยังเขียนบทหนังอีก เพราะนั้นเขาจะมีองค์ประกอบที่มีความน่าสนใจน่าติดตาม ดูแลสนุกสนานนะครับ นั่นคือตัวตนของดรเมลกิล ผมว่าคนไทยเนี่ยจะเริ่มรู้จักเขามาสัก 3-4 ปีแล้ว ถ้าหากว่าเคยได้ติดตามหนังสือที่ชื่อ The Meta Secret นะครับ ออกมาไล่ๆกับ The Secret นะครับดรเมลกิลความน่าสนใจคือสมัยหนุ่มๆเนี่ยครับเขาเคยอยากเรียนแพทย์ แต่ไปปีนเขาและตกเขาและเสียชีวิตไป 19 นาทีนะ
ดร.เมลกิล
<laughs> ปีน
เสียชีวิต
ไป 19 นาที
หยุดหายใจ
19 นาทีครับ
19 นาที
แล้วหลังจากนั้นฟื้นออกมาเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาได้มีการเข้าถึงความรู้อะไรบางอย่าง แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาเองเนี่ยมีหน้าที่ที่จะเผยแพร่ความรู้เหล่านั้นให้กับใครก็ตามที่อยู่บนโลกนี้นะครับเขาก็เขียนหนังสือผู้สร้างแรงบันดาลใจเดินทางไปทั่วโลกนะครับ ล่าสุดก็ไปโปรโมทหนังสืออยู่ที่ยุโรปครับผม นั่นคือ
นั่นคือดร.เมลกิล
ถูกต้องครับ
ซึ่งทั่วโลกเนี่ยต้องการเรียนเชิญท่านนี้ไปบรรยายไปสร้างพลังแรงบันดาลใจ แต่ประเทศไทยก็ได้คิวท่านมา
ใช่ครับผมคิดว่ามันมีความเชื่อมอะไรบางอย่างระหว่างความเชื่อของดร.เมลกิลกับความสวยงามของประเทศไทยนะครับเพราะว่าทุกๆครั้งที่ประเทศไทยเรามีเหตุการณ์อ่อนใจอ่อนล้าใจเนี่ยดร.เมลกิลก็จะอยู่กับเราเสมอเฮ้ย I เชื่อในประเทศไทยนะประเทศไทยยิ่งใหญ่นะคนไทยสวยงามนะเขาจะพูดอย่างนั้นเสมอนะครับเพราะนั้นในช่วง6เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นช่วงที่เขายินดีอย่างมากแล้วครับที่จะจัดคิวให้ประเทศไทย
ท่านใดเป็นคนเดินทางไปเรียนเชิญดร.เมลกิล
อ๋อเราก็เรียนเชิญกันทางออนไลน์ครับเรียนเชิญกันทางออนไลน์
เล่าให้ฟังนิดนึงว่าตอนที่คุณแนะนำประเทศไทยให้กับดร.เมลกิลแล้วตอนที่คุณเล่าความตั้งใจของ MTI ให้กับดร.เมลกิลซึ่งเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจระดับโลกเนี่ย
ครับผม
พูดกับเขายังไง
โอเคต้องบอกว่าดร.เมลกิลรู้จักประเทศไทยอยู่แล้วจากการที่มาเปิดตัวหนังสือ The Meta Secret และคุณดนัยจันเจ้าฉายเป็นผู้ที่แปลหนังสือเล่มนี้นะครับ
ครับ
เขาก็จะมี fanbase ในประเทศไทยอยู่แล้วในตอนนั้นเราก็บอกว่าดร.เมล you เคยมีความฝันว่าจะทำจัดงานทำนองนี้ใช่ไหมที่จะ launch หนังสือเล่มต่อไปของ
ครับ
you ที่ชื่อ Anything is Possible
ครับ
จะทำปีหน้าเหรอ258นานไปไหม
ครับ
ปีนี้คนไทยอยากได้แรงบันดาลใจมาทำก่อนไหมยังไม่ต้อง format ของ you ก็ได้เดี๋ยวเราช่วยกันออกแบบการแสดงขึ้นขอเถอะมาทำเมืองไทยครับว่าได้เลยครับ
ครับ เขารู้จักประเทศไทย
ครับ
พอเราเล่าความตั้งใจให้เขาฟังเขาโอเคทันที
โอเคทันทีครับ
และเขาบอกไหมครับว่าเราต้องเตรียมความพร้อมอย่างไร
คือมันเป็นครั้งแรกของทั้งสองฝ่ายที่ทำโชว์นี้นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็คิดไปด้วยกันกับเรานะครับแล้วก็ตั้งเป้าไว้เลยบอกว่าเป้าก็คือการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนดูนะครับผ่านการร้อยเรียงการพูดกับดนตรีนะครับแล้วก็เขาก็ให้คำแนะนำทั้ง
ขอฟังคำแนะนำคำนั้น
<laughs> ได้ครับก็คือก่อนอื่นเนี่ยนะครับมันเป็นการร้อยเรียงประสบการณ์ครับมันไม่ได้อยู่กับคำพูดแต่ละคำที่เขาจะพูดออกมามันไม่ได้อยู่กับเพลงเสี้ยวเพลงแต่มันเป็นการร้อยเรียงประสบการณ์เพราะนั้นตั้งแต่เราก้าวเข้าไปนั่งในที่นั่งนะครับแล้วก็มีการเดินทางพูดเนี่ยเราจะเหมือนกับว่าตัวของคนดูเนี่ยจะอยู่ในประสบการณ์ซึ่งเรากำลังเล่าเรื่องอันนั้นคือประเด็นแรกเขาไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยถูกที่สุดแต่ประสบการณ์ที่เขาร้อยเรียงมาใน3ชั่วโมงนี้จะทำให้คนบรรลุเปิดประตูเข้าสู่มิติของความยิ่งใหญ่ในตัวเรา
เขาเคยทำแบบนี้ที่ประเทศอื่นไหม
ไม่เคยครับนี่คือโชว์แรกที่สุดเลยครับโชว์แรกเลยครับผม
ถือว่านำความสุนทรียภาพของคนไทย
ครับ
กับความตั้งใจและก็ความสามารถของดร.เมลกิลผสมผสานกันอย่างลงตัว
สิ่งที่เขามีคือเขาเป็นผู้สืบทอดศาสตร์นะครับซึ่งชื่อที่เราเรียกให้ง่ายหน่อยก็คือ accelerated mind นะครับพูดง่ายก็คือการศาสตร์ที่จะสร้างชัยชนะระดับจิตใต้สำนึกนะครับเขาเองเนี่ยเป็นหนึ่งในไม่กี่คนในโลกที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้น การที่ทำให้คนคนหนึ่งเปิดศักยภาพมีศักยภาพในระดับจิตใต้สำนึกเนี่ยมันก็ใช้หลายอย่างนะครับการเสียงดนตรีก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งการพูดที่เหมาะสมก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งการที่ทำให้คนมีประสบการณ์ใน sequence บางอย่างก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งเขาเป็นหนึ่งในคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวคำแนะนำของดรเมลกิลในการเราลงองค์ประกอบ The Symphony of Inspiration ก็คือเพื่อที่จะให้คนได้สัมผัสนะครับกับการขยายศักยภาพของตัวเองครับผม
ศาสตร์ที่เรียกว่าเป็นศาสตร์ที่ทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จเกิดชัยชนะในระดับจิตใต้สำนึกนั้น
ครับ
กำลังจะถูกถ่ายทอด 3 ชั่วโมง
ครับ
ในงานนี้นะครับซึ่งเป็นการจัดงานครั้งที่ 2 นะครับไม่รู้ว่าถัดจากงานนี้ไปจะเกิดอีกเมื่อไหร่
ด้านที่สองที่เราตั้งใจมากๆนะครับก็คือคนที่อยากนั่งอยู่เฉยๆแล้วได้ขยายศักยภาพตัวเองอันนั้นคือเป้าหมายเลยครับเรามาเพื่อตอบโจทย์สิ่งนี้นะครับคุณไม่ต้องจดคุณไม่ต้องอยู่เป็นวันฮะคุณนั่งเฉยๆคุณสนุกด้วยแล้วก็ขยายศักยภาพตัวเองครับ
ถ้าคุณอยากลดความอ้วนโดยที่คุณไม่ต้องไปออกกำลังกาย ถ้าคุณอยากได้แรงบันดาลใจโดยที่คุณนั่งเฉยๆ คุณอยากขยายศักยภาพในตัวเอง ถูกต้องไหมครับ
อันนี้จริงนะครับมันเป็นเช่นนั้นจริง
ดังนั้นเมื่อเห็นโปสเตอร์
ๆครับ
The Symphony of Inspiration ด้านบน
ครับ
คือดร.เมลกิล
ถูกต้องครับเห็นไหมครับ
มีคำว่าสร้างพลังศรัทธาและความมั่งคั่งเป็นคำโปรย
ใช่ครับ
พาดหัว
ใช่ครับ
อธิบายครับสร้างพลังศรัทธาและความมั่งคั่งคือ
ครับก็คือของขวัญแห่งแรงบันดาลใจคือโชว์นี้นะครับจะประกอบด้วยของขวัญ5ชิ้นนะครับที่ตะกี้โปรยก็คือ power พลัง passion ศรัทธา prosperity ความมั่งคั่งนะครับแต่จริงๆเราบอกว่า3ไม่พอเราแถมให้อีก2นะครับจะมีของขวัญชิ้นที่4นะครับก็คือจุดมุ่งหมายหรือ
ครับ
purpose และจุดหมายและของขวัญชิ้นที่5ก็คือ possibility หรือความเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นของขวัญ5ชิ้นก็จะถูกร้อยเรียงเป็น5ส่วนของการแสดงประมาณ3ชั่วโมงนี้นะครับซึ่งดร.เมลกิลก็จะร่วมกับศิลปินรับเชิญทุกๆท่านนะครับซึ่งเป็นศิลปโอเคใช่เลยเราต้องแนะนำใช่ไหมครับ ก็ Music Director ก็จะเป็นครูการและก็ครูบิ๊กนะครับซึ่งทั้งสองบนก็จะมีสถาบัน การเรียนการสอนของตัวเองก็คือ Echo กับ Mosa นะครับทั้งสองก็โด่งดังมาจาก AF นะครับเราได้น้องต้นธนสิทธิ์นะครับผู้ชนะ The Winner จาก AF Season 8 นะครับได้น้องลูกโป่งพักขมลนะครับซึ่งโด่งดังจากละครเวที AF รุ่น 4 แล้วก็น้องเต๋าซึ่งเป็นทั้งขวัญใจวัยรุ่นทั้งนักแสดงนะครับฟินสุโค่ยโอ้ยเขาบทบาทเยอะนะครับแล้วรวมทั้งศิลปินระดับเยาวชนคุณภาพระดับชนะเลิศระดับประเทศมาอีกหลายคนเลยนะครับ
ครับ
ซึ่งจะมาร้อยเรียง
วิธีการในการนำเสนอ 3 ชั่วโมง คุณเอกพลนะครับ
ครับ
พูดเสมอก็คือคำว่าร้อยเรียง
ครับ
นั่นหมายความว่าไม่ใช่ฟังดร.เมลกิลแล้วก็พักสักครู่ไปฟังเพลง
ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ครับก็คือสิ่งที่ดรเมลพูดมันก็จะสะท้อนอยู่ในเพลงที่นำส่งนะครับและอารมณ์ที่จบที่นำส่งก็จะถูกดึงต่อด้วยคำพูดของดรเมลกิลผมถือว่ามันเป็นการร้อยเรียงนะครับแล้วก็มันก็จะมีการร้อยเรียงจากของขวัญชิ้นที่ 1 จุดมุ่งหมายไปสู่ของขวัญชิ้นที่ 2 power นะครับแล้วก็ตอนสุดท้ายผมไม่อยากจะเปิดเผยมากต้องไปดูเองนะครับแต่ว่า
โอเค
มั่นใจแน่นอนว่าทุกคนก็จะได้ความประทับใจและภูมิใจด้วยนะว่าเราเกิดเป็นคนไทย
ครับ การเข้าชมงานนี้จึงไม่ใช่แค่การสร้างพลังแรงบันดาลใจให้กับตัวท่านเท่านั้นแต่เป็นการให้กำลังใจกับผู้ที่จะมาสร้างพลังแรงบันดาลใจให้กับคนไทยทั้งประเทศ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ดร.เมลกิลซึ่งเป็นคนระดับโลกเดินทางมาในประเทศไทยเขาจะประทับใจ
ครับ
และเขาอยากจะชวนใครก็สามารถที่จะชวนได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่าประเทศไทย
อืมครับ
เป็นประเทศที่มีความพร้อมและสนอกสนใจในการที่จะฟังเรื่องราวแบบนี้
เขาพูดอย่างนี้ด้วยซ้ำว่าเขาอิจฉาคนไทยที่เกิดเป็นคนไทย
ทำไมครับ
เพราะว่าคนไทยเป็นประเทศที่สมบูรณ์มีความสวยงามมีวัฒนธรรมที่สำคัญยิ่งเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งให้ความร่มเย็นให้กับคนไทยดร.เมลกิลประทับใจในจุดนี้มากนะครับผมคิดว่านี่เป็นหนึ่งในสาเหตุเลยที่เขารู้สึกรักประเทศไทยครับ
ครับถ้าท่านอยากที่จะชมงานนี้นะครับ The Symphony of Inspiration ต้องทำอย่างไรบ้างจุดจำหน่าย
จุดจำหน่ายคือ Thai Ticket Major นะครับเข้าไปได้เลยนะครับ
ครับ
บัตรก็มีราคา 3,500 3,000 2,500 2,000 แล้วก็ 1,000 นะครับ
ครับ
ครับ
มีทั้งหมด 1,000 ที่นั่งเท่านั้น
ต่อรอบครับแต่ว่าขอเรียนว่าในรอบบ่ายเนี่ยเราได้กัน 400 ที่นั่งเต็มๆนะครับที่ดีด้วยให้คุณครูทั่วประเทศนะครับเพราะเราเชื่อว่าคุณครูเนี่ยเมื่อได้แรงบันดาลใจก็จะจุดแรงบันดาลใจต่อให้เยาวชนซึ่งเป็นอนาคตของชาติของเรานะครับงานนี้ MTI จัดร่วมกับ True ปลูกปัญญานะครับเพราะฉะนั้นคุณครูท่านใดนะครับที่ชมรายการแล้วอยากจะเข้ามาชมนะครับเข้าไปที่ www.trueplukpanya.com ได้เลยนะครับจะมีที่สำหรับลงทะเบียนแล้วก็จะมีบัตรฟรีให้ท่านเข้าชมทั้งหมด 400 ที่นั่งครับ
นอกจากทรูปลูกปัญญาแล้วนะครับมีองค์กรใดที่ท่านอยากจะขอบคุณอีก
ต้องขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลาย ๆ ที่เลยนะครับในระดับ co-sponsor ก็ต้องขอบคุณบริษัทไทยเบฟและเครื่องดื่มช้างนะครับต้องขอขอบคุณบลจ.ทหารไทยนะครับซึ่งส่งเสริมให้คนไทยมีวินัยในการออมนะครับขอบคุณ
ครับ
Major Cineplex นะครับซึ่งช่วยอำนวยสถานที่ภาวลัยที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนนะครับให้เราจัดได้ในราคาที่ไม่แพงเกินไปนะครับแล้วก็มีผู้สนับสนุนอีกหลากหลายเลยนะครับที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้น
ครับทางสถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel นะครับเมื่อได้ยินว่าจะมีงานแบบนี้ขึ้นมาต้องบอกว่าขอบพระคุณมากที่ท่านให้ความกรุณานะครับมาประชาสัมพันธ์ผ่านในสถานีของเราในรายการข่าวความดีเพราะยิ่งตอกย้ำ
ครับ
ความตั้งใจของสถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดีให้ชัดเจนเป็นรูปธรรมในฐานะคนทำสื่อนะครับแล้วเรียนเชิญล่วงหน้าเลยไม่ว่าทาง
ครับ
MTI นะครับ Motivate Transform Inspire จัดงานได้ผมเชื่อว่าวันนี้เราใจตรงกัน
ครับ
ในการสร้างแรงบันดาลใจให้คนนั้นเกิดพลังในการลุกขึ้นสู้ต่ออุปสรรค
ครับ
สู้ต่อปัญหาแล้วก็ทำความดีให้กับประเทศชาติให้กับตัวเขาเองนะครับเพราะฉะนั้นเชิญล่วงหน้าไม่ว่าจัดงานอะไรมาได้ทุกงาน
ครับ ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
นะครับแล้วก็ในงานนั้นเราจะขออนุญาตไปประชาสัมพันธ์
โอ้ด้วยความยินดีอย่างยิ่ง
สถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดีที่นั่นด้วยนะครับเพื่อเป็นการดึงพลังความดีให้เข้ามาหากัน
ครับ ด้วยความยินดีอย่างยิ่งครับ
ในช่วงท้ายท่านตอกย้ำ
ครับ
นะครับผู้ที่สนใจสามารถเข้ามาซื้อบัตรได้ที่ไหนอย่างไรสนับสนุนอย่างไรเชิญ
ครับครับก็ขอเรียนเชิญอีกครั้งนะครับกับท่านผู้ที่อยากจะมอบของขวัญแห่งแรงบันดาลใจให้กับตัวเองแล้วก็คนที่เรารักนะครับใกล้วันพ่อแล้วใกล้วันปีใหม่แล้วเป็นโอกาสดีมากๆเลยนะครับที่จะเข้าไปใช้เวลา3ชั่วโมงนะครับเป็นทางลัดเข้าสู่มิติแห่งความยิ่งใหญ่ในตัวเราด้วยมนต์เสน่ห์ของเสียงดนตรีนะครับเพียงเข้าไปที่ thaiticketmajor.com นะครับแล้วก็หางานของเราที่จัดในวันที่30พฤศจิกายนที่สยามพารากอนนะครับแล้วก็เจอกัน
ชื่องาน
The Symphony of Inspiration ของขวัญแห่งแรงบันดาลใจครับ
จัดทั้งหมดกี่รอบครับ
มีรอบบ่าย บ่ายโมงครึ่งถึง5โมงเย็นและรอบค่ำนะครับที่ต้องขยายเริ่มทุ่มหนึ่งจบ4ทุ่มครึ่งครับ
ครับภาพความสำเร็จที่ท่านคิดไว้ตอนนี้ท่านอยากให้งานนี้สร้าง สิ่งใดให้กับประเทศไทยให้กับคนไทย
ขอบคุณคุณเก่งมากเลยที่ถามนะครับถามผมเนี่ยผมอยากให้แรงบันดาลใจแบบนี้เนี่ยออกไปต่างจังหวัดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะประทับใจมากเลยถ้าหากว่าโชว์ของเราออกมาเนี่ยแล้วก็สร้างความประทับใจและทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวบอกว่าอยากให้คนไทยได้ดูโชว์นี้กันเยอะๆนะครับแล้วเราก็จะหาสมัครพรรคพวกและพยายามจะนำโชว์ดีๆออกไปออกนี้นะครับให้คนที่อาจจะไม่ได้อยู่ในกรุงเทพแต่สามารถได้รับแรงบันดาลใจเช่นนี้ออกมานะครับแล้วก็เป็นไปได้ครับว่าอีกหน่อยเราจะสรรสร้างโชว์ใหม่อาจจะทำให้คนที่อายุน้อยลงหน่อย10 ปลายๆ20 30 เข้าถึงแรงบันดาลใจได้มากขึ้นนะครับวิธีที่คิดสร้างสรรค์แรงบันดาลใจผมว่ามีไม่สิ้นสุดนะครับเพียงแต่เรามีเวลาจำกัดก็จะทำไปเพื่อให้แรงบันดาลใจขยายออกไปเรื่อยๆครับ
โอเคครับวันนี้เราได้มีความรู้จักกันแล้วนะครับมาทำงานร่วมกันได้นะครับสามารถพูดคุยกันได้เรามีศักยภาพด้านของการประชาสัมพันธ์ก็ยินดีสนับสนุนเต็มที่นะครับ
ครับ
ในมุมของ MTI นะครับทำงานด้านนี้ มา หลายงานไหมครับ
ก็ปีนี้เป็นปีแรกนะครับปีนี้เป็นปีแรกแต่เราก็ได้ทำมาหลายงานแล้วครับ
อ้าวละครับ
ครับ
ท่านบอกถึงความรู้สึกท่านนิดนึงครับถึงความตั้งใจในการสร้างองค์กรของท่าน Motivate Transform Inspire
ครับผมก็คิดว่าคนไทยเป็นคนที่มีศักยภาพนะครับแต่ว่าสังคมปัจจุบันต้องบอกว่าโอ้โหดิจิตอลมากๆนะครับแล้วอาจจะมีการพูดเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์ถ้าหากว่าเราหาวิธีที่เหมาะกับยุคปัจจุบันในการดึงศักยภาพนะครับให้คนได้เลือกนะครับที่ขยายตัวเองอยู่ตลอดเวลาเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นความตั้งใจของเราก็คืออยากให้คนไทยสักประมาณ5ล้านคนภายใน5ปีนะครับได้มีวิธีในการดึงศักยภาพตัวเองออกมาในแบบที่เป็น ตัวตนของคนไทยนะครับเพราะเราเชื่อว่าคนไทยเนี่ยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับแล้วเราก็โชคดีมากๆเลยที่เกิดเป็นคนไทยก็อยากจะขอเป็นแรงหนึ่งในการทำให้มีเส้นทางดีๆแบบนั้นสำหรับคนไทยครับ
ครับแบบนี้เลยนะครับถ้าหากว่าท่านได้ชมการสัมภาษณ์ตลอดที่ผ่านมาท่านจะเห็นว่าวันนี้นะครับเรื่องราวการทำความดีนะครับสามารถทำควบคู่กับการทำงานหรือการทำธุรกิจได้วันนี้ทำธุรกิจแล้วนอกจากได้เงินได้ทองได้ฐานะนะครับได้ความสำเร็จแล้วท่านก็ยังได้ทำความดีด้วยถ้าหากว่าท่านนำสองสิ่งนั้นมาอยู่รวมกันนะครับภายใต้แนวคิดที่ดีถูกต้องแบบนี้นะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับดร.เอกพล ณ สงขลา Chairman จาก Motivate Transform Inspire ธุรกิจที่เกิดมาเพื่อสร้างแรงบันดาลใจโดยเฉพาะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
เอาละครับถ้าหากว่าท่านเป็นคนที่มีความคิดที่ดีรบกวนนะครับติดต่อเข้ามาหาเราได้3ช่องทางนะครับที่อยู่ที่ปรากฏหน้าจอ ทางแฟนเพจของเราพิมพ์ Hero Channel หรือโทรเข้ามาที่เบอร์ Hero โทรด่วนพยายามติดต่อเราเข้ามาครับรวมถึงท่านที่ชมรายการของเรานะครับบอกเรื่องนี้กับคนข้างๆว่ามีสถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดีเกิดขึ้นชื่อสถานี Hero Channel แบบนี้เลยในรายการนี้ข่าวความดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel ครับวันนี้ขอมอบประกาศเกียรติคุณนะครับเพื่อเป็นการขอบพระคุณท่านดร.เอกพล ณ สงขลา Chairman จากบริษัท MTI Group นะครับผู้จัดงาน The Symphony of Inspiration ซึ่งถือว่าเป็นของขวัญแห่งแรงบันดาลใจมาร่วมสร้างความดีให้กับคนไทยทั้งประเทศขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอให้งานท่านประสบความสำเร็จนะครับ
ขอบคุณมากครับ